วันนี้ใครอยากเห็นผมใช้เงินทั้งหมดนี้สองล้าน เอฟ ซี เฮ้ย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 บวกแปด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 มาเถอะมีใครเป็นใครเป็นใครเย้
ห้าเปอร์เซ็นต์
เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วช้าจังครับไอ้น้องพี่ว่าพี่เร็วที่สุดแล้วนะวันนี้ใครอยากเห็นผมใช้เงินทั้งหมดนี้สองล้าน เอฟ ซี ขอให้ทุกคนกดใจให้ถึง สามหมื่น ใจผมเปิดใช้ให้หมดเลย
จัดเลยเลย เหมาแน่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไอ้เหี้ยกูก็ว่ากูเหวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอุ้ยบวกแปดบวกแปดบวกแปดมาอีกแล้วมามามาไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ย
เงินกี่บาท หนึ่งร้อย
คือตอนนี้ผมไม่ต้องเปิดแล้วใช่ไหมผมไม่ได้เหมาใช่ปะเยโดไม่ได้เหมาด้วยไอ้สัส
ใช้เงินให้หมดเลย
เอาแล้วเอาแล้วพวกคุณอ่ะมามาได้ได้มามายู
เอา ผลาญต่อต่อ อยากครับ
ซี แอลผมทำเพื่อคุณรอบนี้
ต่อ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 
อันนี้เป็นครั้งที่สองแต่ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูเมื่อกี้นี้ตอนที่ผมเริ่มไลฟ์อะผมเติมไปประมาณ สามหมื่น บาทไปทุกคนตอนนี้ใช้ไป หมื่นห้าพัน แล้วไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทำไม่ได้
กระเป๋าตังร้องไห้
ฝากกดใจรัวๆเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดผมขอเลือกเป็นแบบการันตีบวกแปดได้ไหมผมรู้สึกว่าการันตีบวกแปดอย่างน้อยมันคุ้มกว่า
สิบห้า ร้อยครั้ง คุ้มกว่าครับผมกดใจลัวลัว
ร้อยครั้งเลยนะ ร้อยครั้งเลยเหรอร้อยครั้งผมคิดว่ามันได้ไม่ดีนะผมเชื่อนะผมเชื่อนะผมกดนะไอสัตว์ร้อยครั้งมึงดูกูเพิ่งได้แค่บวกหนึ่งไม่คุ้มเลยเอาทีละสิบดีกว่ากดกันรัวๆกดกันรัวๆเฮ้ยบวกสิบกด
กดทีละหนึ่งร้อย
ตบมือ ตบมือบวกสิบ
กดไปเลยครับ หนึ่งร้อยชิวชิว
มาครับรัวๆไม่เป็นไรไปกันต่อรัวๆเพื่อคนดูผมทำได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมรักคนดูผมรัก เอฟ ซี ทุกคนแต่ผมอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนฝากกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับมาคนเริ่มเยอะละเดี๋ยวผมพาไปเปิดแพ็กกันดีกว่าเวลาสนุกมาถึงแล้วไอ้พวกนี้ไม่การันตีเราไม่เปิดเราเอาที่มันการันตีอ่ะอันนี้นะเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเลทน้อยสุดไปครับทุกคนไปครับลุยดูกันว่าเราจะได้บวกแปดสักตัวเปล่ามาครับทุกคนมาลุ้นกันไฟมาอย่างดีเรียบร้อยอังกฤษ
ไล่จากน้อยสุดเลยครับ
ใครอ่ะใครอ่ะ โอ้โหสตีวีจีบวกเจ็ดทำไมมึงไม่เป็นบวกแปดไปครับลุยได้ใครอุ้ยเทอร์สเตเกนสองแสนล้านบวกแปดเทอร์สเตเกนทุกคนว่าดีไม่ดีไปลุยกันต่อมาได้ใครใครโอ้โหบวกแปดอีกแล้วนาโชเฟร์นันเดสไปลุยกันต่อเราได้บวกแปดมาคุ้มๆอยากได้ตัวอะไรก็ได้ครับที่ขอแพงๆแต่ถ้าใช้ได้คือแมนยูไปมาอีกแล้ว
พี่อยากได้ตัวอะไร
ซี บี เยอรมันรูดิเกอร์บวกแปดบวกแปดไปเฮียโอ้ยรูดิเกอร์บวกเจ็ดมาครับลุยกันต่อลุยกันต่อ อุ้ย เฮียเอ้ยกูจะดีใจทำไมเนี่ย
ใช่ครับ
ด็อกบาร์บวกแปดสี่หมื่นล้านได้หรอทุกคนมันอ่อนขนาดนั้นเลยหรอมาลุยกันต่ออันนี้อ่อนอันนี้อ่อนไปหนึ่งชิ้นไปครับลุยมีใครเป็นใครเป็นใครเรียบร้อยเจ๊งไอ้สัตว์เอ้ยใครวะ
สู้นะครับ พี่ชายผมอย่าไปสนใจคำด่าคำดูถูกใครนะครับผม
ขอบคุณมากเลย
ฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้น
ฮะ อะไรนะกินหมูฉลองกันทุกคน แมนยู มาไทเซลิกพูดไปโอ้ ถึงมันจะไม่เก่งมากไม่แพงมากแต่ผมดีใจที่ได้เดอลิก
เล่นใน ตัวแจก ห้าร้อยห้าสิบห้า
เพราะผมจะใช้เพราะผมจะใช้ ไม่เคย stream แล้วคนดูเยอะขนาดนี้ ผมขอขึ้นไป สี่ร้อยทีนึงจะถ่ายรูปจะเซลฟี่ทุกคน อุ้ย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 โทซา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 เกือบสามร้อยล้านเวอร์
เวอร์
เวอร์จริง กินหมูสิครับงานนี้กินหมู
ว้าวจัด พี่
มา จะได้ใคร
ลุยลุย
ไฟมาอย่างนี้บวกแปดแน่นอน
ลุย
อังกฤษปีกซ้าย
ตัวไหนถูกสุดในทีมพี่ขอรับ
ไอสัตว์กีริตแน่เลยอ่ะ กีริตมันแพงป่ะ โอ้ยกิริตล้านล้านห้าโอ้
พูดไทยชัด
เฮ้ยไฟมาต้องมีบวกแปดแล้วเว้ยอิตาลี
ทำไมพี่ไม่เป็นส้มครับ
ซี ดี เอ็ม ใครนิวคาสเซิลโตนาลี่บวกแปดตัวนาลี่บวกแปดไป เรียบร้อยครับโตนาลี่บวกแปดคุ้มครับคุ้มงานนี้คุ้มอีกแล้ว อุ้ยแล้วมีใครวะชิกรีชิกรีเจสซี่ลินการ์ด come on เฮ้ยบวกแปดมาแล้วบวกแปดมาแล้วไอสัตว์บัลเกเรียเบอร์บาตอฟเหรอ
ขอแบบลั่นๆไฟเย็นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เบอร์บาตอฟเหรอ
บรูโน่ได้ก่อนครับ
เฮ้ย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 ตุ้มต้มสองล้านล้านเฮ้ยวันนี้มารัวๆมามามาเราเอาใบนี้ก่อนมาใครใครโอ้โหไอสัตว์ญี่ปุ่นมาเย้ยแบ็คซ้ายด้วยนากาโตโมะปะเนี่ยใครอ่ะโทมิยาสึเหรอ
ยู ซีแอล ผมติดตามพี่ด้วยนะครับ
โอ้โทมิยาสึเกือบล้านล้านเลยเหรอไอ้เชี่ยทุกคน full อาร์เซนอลต้องมาแล้วปะใครอยากเห็นผมทำ full อาร์เซนอลผมว่าผมต้องทำแล้ว full อาร์เซนอล
สวย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันดูกากๆยังไงก็ไม่รู้ว่าฮอลแลนด์
ซีซีก่อน
ที เอฟ เฮ้ยใครอ่ะมันต้องโหดดีฮอลแลนด์เลยนะเว้ยเบอร์แคมอีกแล้วเบอร์แคมไอ้เหี้ยอาร์เซนอลมารัวๆอาร์เซนอลมารัวๆมาจูเว่ขอให้ผมได้ตัวดีๆด้วยเถอะสองแพ็คที่เหลือสาธุได้ใครได้ใครสเปนกองหลังโอ้โหไม่น่าดีเลยสัตว์มามายอก้าด้วยโอ้โหบันไลไล่เหี้ยโอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหไลโลไลโลโอ้โหไอสัตว์เอ้ย
พี่เบน สี่ อ่ะพี่
อันสุดท้ายผมขอให้ถึงร้อยห้าสิบคน
ห้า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 
ไปลุยกันแพ็คแพงที่สุดแพ็คหมื่นหนึ่งใครใครอังกฤษมาอาจจะดีเลฟวิงแรดฟอร์ดไปแมนซิตี้ไอ้ควยไอ้เหี้ยมันล็อกปะเนี่ยสองใบนะทุกคนสองใบเนี่ยผมได้ไอ้ที่กูว่าล็อกชัวร์ไอ้สัตว์มาทุกคนเราไปตีตีบวกกาก้ากันดีกว่ากาก้าอยู่ไหนมาครับทุกคนมาดูกันล่วงหรือรอด
ใบนี้สุด รวย แอดคำเตือนบ่นไร
กาก้าเรียบร้อยโรงเรียนผีริคาโดกาก้าทุกคนถ้าใครยังไม่เห็นว่าผมไปเจอกาก้ามาไปดูได้นะบินไปถึงฮ่องกงกาก้าบวกห้ามาลุ้นกันเราจะได้หรือเปล่ากาก้าบวกห้า
ผมคิดว่าพี่ตีได้ครับ
เอ้ยริคาโดกาก้าสี่แสนล้านเอาไปอัพอาซาก่อนจะบวกห้าได้หรือเปล่าเอเดนาซากูว่าแล้วจะทำให้อาซาบวกห้าได้ไม่งั้นกูไม่ยอมไอ้สัสบวกห้าอาซาเราจะได้หรือเปล่าสองแสนล้านบวกห้าอาซาไม่ล่วงดิสัตว์นานอีกแล้วล่วงแน่นอนไอ้เหี้ยเฮ้ยได้เว้ยติดเว้ย
ร่วง ติดติด บวกแปดดีมากเลยครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอัปเกรดเจอหลาดกันดีกว่ามันเต็มหลอดแล้วทุกคนทุกคนว่าไงทุกคนว่าติดปะ
ติดให้ต่อย เจอราดบวกเก้าต้องมาละ
มาลุ้นกันขอได้ตัวดีๆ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 บวกแปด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 มาเถอะเย้เย้บวกแปดเจอหลานบวกแปดเจอหลานบวกแปดเจอหลานปีตัวแรกในชีวิตกูถ่ายเขาก่อนเลย
มาอยู่แล้ว ไม่ติดหรอกห้าเปอร์เซ็นต์ มาจาก อังกฤษ